สวัสดีครับ เราทีมงาน Mono OA Service เรามีนัดส่งเครื่องถ่ายเอกสารที่มหาลัยการกีฬาแห่งชาติ หนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เรามีบริการติดตั้งสอนการใช้งาน และการดูแลรักษาเครื่อง เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ดึงหมึกตัวนี้ออกมา เนี่ยฮะ นะครับก็
อันนี้อันนี้คือหมึกมีอันเดียวที่เขาใช้งาน
ใช่ครับหมึกมันจะบรรจุในเครื่อง
มากับเครื่อง
ตัวกล่อง
หมายถึงว่าไม่มีแถมมาใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มี ขึ้นอย่างอัตโนมัติ หรือถ้าเกิดว่าไม่นั้นก็ปิดด้านนี้ก็ได้นะครับ แต่ทุกครั้งไม่ใช้งานแล้วก็คือปิดด้านข้างใช่ครับใช่ครับ
คือปิดด้านข้างเปิดปิดด้านข้าง
ปิดด้านข้างครับไอ้ตัวนี้คือข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบแผ่นนะครับ ถ้าจะถ่ายปุ๊บก็มาที่กด copy แล้วกดสตาร์ทได้เลย
ครับ งั้นดูอังกฤษก็ได้ครับ
สำเนาถอด
ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งจอง เข้าไปเลือกที่เว็บไซต์ของเราได้เลย เรามีบริการจัดส่ง นัดมอบเครื่องและติดตั้ง ด่วนหรือล่วงหน้าให้กับลูกค้า เลือก Mono OA Service ให้เราดูแลงานถ่ายเอกสารของคุณ ขอบคุณที่รับชมครับ